อยากให้พิจารณาตรงนี้ ปีการศึกษาหน้าหรืออะไรก็ได้ให้มีมมปลายเป็น ไอ อี พี อะครับ
อ๋อครับ
ประมาณนี้
ครับ
ครับ
ต่อยอดใช่ไหม
ก็ก็รับไว้พิจารณานะครับเนาะ
ครับ
การที่เราจะเปิดแผนเปิดโครงการเปิดห้องอะไรพิเศษขึ้นมาปุ๊บบางครั้งเราต้องต้องดูฐานข้อมูลนิดนึง เหมือนกับที่ทำไมโรงเรียนเราไม่เปิด ไม่เปิดวิชาชีพที่เป็นช่าง อ่ะถ้าเปิดเป็นช่างปุ๊บเนี่ยมันต้องมีครูช่างพร้อมหรือยัง มีวัสดุอุปกรณ์อะไรพร้อมหรือยังมีโรงฝึกงานพร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้ที่ปกครองเสนอมาเนี่ยผมเข้าใจเพราะว่ามีครูภาษาต่างประเทศมาคุยอยู่ ในเมื่อเราเปิด ไอ อี พี มต้นแล้วเนี่ยมปลายก็อยากจะมีรองรับด้วย นะครับแต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยบางทีหนึ่งอัตรากำลังของกลุ่มสาระเพียงพอหรือยังถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยครูเข้มในเรื่องของภาษาก็ต้องมีมากขึ้นคาบสอนก็ต้องเพิ่มมากขึ้นคือเราเราเราจะอัดในเนื้อหาของ ไอ อี พี นะครับเนาะถ้าตอนนี้ เรายังไม่พร้อมในเรื่องของบุคลากรที่จะมาดูแลในเรื่องของชั่วโมงการสอน นะครับมันก็อาจจะยังทำไม่ได้แต่มุมมองถือว่าเป็นมุมมองที่ดี
ครับ
นะครับคือเราจะเน้นไปเลยผมก็ก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยคือเน้นไปเลยถ้าเราจะเน้นภาษาก็เน้นไปเน้นในเรื่องของวิทย์ก็เน้นไป นะครับเห็นหลายโรงเรียนที่เขาเขาทำอยู่เหมือนห้องเออบางโรงเรียนในเมืองเนี่ยที่เขาเปิด เตรียมนั่นเตรียมนี่เนี่ยนะเตรียมวิศวะบ้างเตรียมเออ พวกทหารบ้างตำรวจบ้างเนี่ยเขาก็เน้นไปอย่างนั้น
อืม
นะครับก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับก็ต้องขอบคุณที่นอกจากในเรื่องจะดูแลของความมีระเบียบวินัยเรื่องของความประพฤติเนาะผู้ปกครองยังเสนอในเรื่องของงานวิชาการด้วยมันก็จะไปคู่กัน นะครับปกติเนี่ยกิจการนักเรียนกับวิชาการเนี่ยคู่กันถ้าลูกเรามีระเบียบวินัยโน่นนี่นั่นปุ๊บมันก็จะส่งผลไปถึงต่อของการเรียนการเรียนเขาจะเรามีความรับผิดชอบในเรื่องของเนื้อหาบ้างอะไรบ้างนะครับถ้าเขาไม่เล่นโทรศัพท์ในชั่วโมงเรียนในที่มันไม่เกิดประโยชน์ลูกเราก็มีผลการเรียนดี นะครับมันคู่กันนะเวลานี้
ก็ขอชมเชยสถานศึกษาครับว่าบริหารจัดการได้ยอดเยี่ยมแล้วก็
อ๋อขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณ
ในส่วนตัวของลูกสาวผมเนี่ยได้ทุนที่บริษัทผมทุกปีเกรด
ครับ
สามจุดเก้าสอง
อ๋อครับ
ครับ จี พี เอ
อ๋อครับครับ
ประมาณนี้
เอ๊ะตอนนั้นเราเคยมีนะมสี่
ได้ทุนทุกปีครับ
เคยมี
ลองก็ก็แสดงความดีใจด้วยนะ
เราเคยมีนะ
ครับครับ
ครับถือว่าลูกหลานเราก็ยังเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับผู้ปกครองอยู่เนาะครับ
เราเคยมีเราเคยมี อี พี ในมสี่ เคยมีปี
ก็ก็มีปีนึงครับ
เคยมีนะ
แล้วก็เด็กน้อยก็ เผอิญปีแรกลองดูปุ๊บอยู่ห้องนี้ครับ ผมก็ได้คุย
เออนั่นแหละตรงนี้แหละ
ครับผมก็คุยผู้ปกครองทั้งหมดมเด็กน้อยก็เหมือนเด็กน้อยเผอิญเด็กน้อยมันเก่งสองอย่าง วิทย์กับกลุ่มภาษาอยู่ในห้องเดียวกันเด็กในห้องเก่งมากของจริง ผมที่ปรึกษาด้วยผมก็คุยสรุปว่าไงเด็กมาปรึกษาครูครับภาษาหนูก็เรียนแต่ว่าผมหนูอยากจะไปเน้น วิทย์ค่อนข้างจะมากเพราะว่าหนูต้องการสอบแล้วกลุ่มนี้เป็นพยาบาล ได้เราไปเรียนโครงการได้ปอเอกได้เรียนปอเอกของมทสเขาส่งถึง เขาปอตรีถึงปอเอกมีเด็กคนหนึ่งไปเรียนสุระแต่เป็นของของมทสไอของไอไอโครงการของกระทรวงอ่ะเขามาเรียนที่สุระแต่มีประมาณสามสิบคนต่อปีได้ถึงปอเอกครับตอนนี้เรียนอยู่เพราะฉะนั้นก็ เด็กก็ขอผันยกเลิกและยกเลิกมาตั้งแต่นั้นเรียนแค่ประมาณปีนึงอ่ะเลยมาเน้นวิทย์ให้เพราะว่าเด็กน้อยทำท่าว่าเออแต่ต่อต่อ ไอ อี พี มมสี่พอไปเอ้ยเด็กน้อยคุยกันเพราะเด็กในกลุ่มกลุ่มจวดทั้งนั้นแหละเลยขอเว้นสายวิทย์ตรงนี้กลุ่มนี้ไปสบายแล้วก็ดีด้วยหลายๆคนนี่ที่มาก็จะตอบคำถามตรงนี้ด้วย ก็เด็กเมื่อกี้ก็ที่ผ่านมาก็ประชุมของวิเอ่อ จะทำสายภาษาอังกฤษอังกฤษ ผมไม่รู้มติเขาว่ายังไงก็จะมีสายช่างขึ้นมา สายช่างตอนนี้มีสายที่พูดต่อคือสายภาษามีจีนตอนนี้มีจีนเอกจีนครับไม่ใช่เอกจีนสายนี้แต่ว่ามีแผนจีนแผนญี่ปุ่น แล้วก็มีแผนช่างแผนธุรกิจณปัจจุบันฮะแผนช่างจะเกิดขึ้นมาใหม่แผนธุรกิจแล้วก็มีแต่ก่อนมีสายวิทย์สายพละตอนนี้ตัดพละไปเนื่องด้วยหลายๆอย่างตอนนี้เขาก็จะคุยว่าสายภาษาอังกฤษอังกฤษจะมีไหมกำลังคุยกันอยู่ไม่รู้จะว่ายังไงถ้ามีปุ๊บกลุ่มกลุ่มมสามทับหนึ่งอ่ะก็จะขึ้นมาเป็นแพรอยู่ก็ก็ยังยังตอบไม่ได้นะครับผู้กองโอเคครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับขอให้วางโครงสร้างไว้แล้วก็
อืม
ทำให้แบบโรงเรียนแบบ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ได้ข่าวมาอยู่ว่าศรีธานีเนี่ยจบมปลายแล้วไป ได้โควต้าของมทสวิศวะนี่หลายคนมาก
เยอะเลยครับ
ใช่
เยอะมาก
เนี่ยผมก็อยากให้ลูกผมได้ตรงนี้บ้างเพราะว่า
ครับ
หนึ่งไม่ต้องไปสอบแข่งขันเข้ากับเขา
ครับ
สองคุณจบมทสมาเนี่ยตลาดแรงงานคุณรองรับเพียบ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะตกงาน
ครับเข้าใจครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่แต่แต่น่าจะตอบผู้ปกครองครับแต่ถ้าเกิดเฉพาะท่านเนาะคนเดียวถ้าผู้ยกยกกรณีเดียวถ้าเกิดต้องการเข้าวิศวะคนเรียนสายวิทย์มันจะมีสายวิทย์เข้มห้องทับทับเอ่อทับหนึ่ง
ครับ
คัดด้วย มีเรียนพิเศษถึงตอนเย็นด้วยปัจจุบันนะครับ
ครับครับ
ถ้าลูกเข้าสายนี้แต่ไม่ใช่เน้นภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอังกฤษเป็นวิชาพื้นฐานอยู่ในตัวอยู่แล้วต้องมีทุกคนต้องเรียนหมดครูฝรั่งก็สอนเหมือนกันเพราะนั้นกลุ่มนี้ได้เรียนสายวิทย์ถึงตอนเย็นเหมือนเด็กมต้นเป็นห้องพิเศษเกิดขึ้นมาณปัจจุบันมีครับ
ครับ ครับ ครับ
อยากให้ผู้ปกครองจะลองไปติดตามครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อื่นๆอีกไหมครับมีไหมครับลูก แล้วก็ว่าใช้เวลาแค่นิดเดียวเนาะ แต่ว่ามุมมองหลากหลายนะครับทำให้เราได้ข้อยุติที่คิดว่าน่าจะ
<laughs>
ทุกฝ่าย happy นะทุกฝ่ายมีความสุขด้วยกัน
เป็นสิ่งที่ดีมากถือว่าคุ้มมากอะครับมาวันเนี้ย
นะครับ ใช่ครับคุ้มอยู่กับเวลาที่เสียเนาะ
ครับ
มีมีเพิ่มเติมอีกไหมครับมีไหมลูกนักเรียนมีไหมนาง หนูอยู่มไหนผู้หญิงนี่ ฮะมสามเนี่ย เออเดี๋ยวปีหน้าต่อมสี่ไหมลูก ไม่ต่อเนี่ย